สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ผมมาลองปืนให้นะครับ ผมตั้ง red dot อยู่ที่ระยะประมาณ 10 เมตรครับ ถ้ายิงใกล้ต้องเผื่อยิงไกลต้องเผื่อนะครับ red dot ก็เหมือนกับยิงกล้องนะครับ ระยะที่ลองเมื่อกี้ประมาณ 10 เมตรครับ ก็เข้าเป้าดีครับ เรากัน ปืนกระบอกนี้นะครับ ข้อดีมันคือ ยิงได้2แบบครับ อันนี้เชือกผมเอามาลองครับ ไม่ใช่เชือกติดกับปืนนะครับ เล็งล่อศูนย์ก็ได้นะครับ ปืนกระบอกนี้ ถ้าชอบยิง แบบ free sight หรือฟรีสไตล์ เล็งลอดศูนย์ได้ครับ เล็งตาม red dot ก็ได้ครับ ที่ผมจะส่งไปนี้ผมตั้งระยะ 10 เมตรนะครับ ลูกค้าเอาไปยิงประมาณ 7-10 เมตร ไม่เกิน 12 เมตรนี้ไม่ต้องเผื่อนะครับ ถ้าเลยนั้นหรือต่ำกว่านั้นก็เผื่อหน่อยนะครับ มันก็เหมือนกับกล้องนะครับ ตั้งระยะไหนก็ยิงประมาณนั้นครับ ครับก็มีเท่านี้นะครับ